กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านพบกับผม Salmon นะครับ วันนี้ผมก็จะมากด rank โดยคิดไว้แต่แรกเลยว่าจะเล่น ยาน offlane แต่ผลที่ได้ก็คือ นี่แหละครับผลที่ได้ ก็ทีแรกกูก็นึกว่าจะไม่แบนนะ แต่มึงก็กดอย่างไร้เยื่อใยกูก็บอกว่าขอเล่นยานขอเล่นยาน คลุย เลยฉะนั้นผมเลยขอ Murad ไป ทีแรกก็นึกว่าจะไม่กดให้กรอบผม แต่ก็กดให้ก็หยวนๆกันไป เลยมาเล่น Murad offlane โชว์ก็แล้วกันวันเนี้ย โชว์แบบโง่โง่ ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น Murad แอคทรงแอคสาวอะไรอย่างเงี้ยก็ออกเกิบก่อนนะครับ เป็นรองเท้าลด cooldown นะทุกคน เชื่อกูเถอะ มึงจะเล่น Murad แบบกดเกมแบบเฮียเฮียอะไรอย่างเงี้ย รอดูไม่เชื่อผมอ่ะ ก็ลองออกกันดู ขนาดกูเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย ก็แบบไม่มีอะไรมากก็ใช้ skill หนึ่งเช็คไปอย่างเงี้ย ต้นเกมอ่ะ เราก็แบบทำตัวตึงๆหน่อย ใช้ skill หนึ่งให้มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ตี creep ให้มันได้เวล2ก่อนแบบ ทีมฝั่งตรงข้ามเขาจะได้อ่ะ ก็ไม่อยากจะแบบอวดการเล่นหรอก เนี่ยดูเลือดน้อยมี execute กดไปกดไปนั่นแหละก็ได้ first blood ตั้งแต่นาทีที่เท่าไหร่ดู51 วิหรือว่าประมาณ 49 วิถ้ากูไม่เดินมารีอ่ะ ก็ตึงเกินไหมล่ะ Murad ผมอ่ะ เนี่ยจะบอก trick เล็กๆน้อยๆก็คือออกรองเท้าเนี่ยได้รองเท้าลด cooldown ไอ้เหี้ยเน็ตโง่เน็ตโง่เออ แล้วก็ออกไปอีกคู่ไปเลย เชื่อกู มึงเชื่อกู เนี่ยพอเราได้แบบไอ้กดเลน first blood ได้ใช่ไหมเราจะเล่นง่ายทีนะเคลียร์ creep ก็ง่ายเพราะว่าแพนด้ามันจะไม่กล้าเล่น เพราะว่ากลัวคนมาด่ามันถ้ามันเล่นจริงก็บอกเลยมันสู้เราไม่ได้หรอกครับทุกคนเนี่ยเราจะเล่นสบายหน่อย จึ๊บจับจึ๊บจับ step Murad นะเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปในป่าโอ้โห ไม่กล้าชนเลนบอกเลยแพนด้าตัวเนี้ย กลัวไปแล้วตอนเนี้ยกลัวไปแล้ว เห็นไหมขนาด creep มันยังไม่กล้ามาบวกเลยเอาห้าวะห้าวะถึงเลือดเราจะน้อยแต่ก็100%เหมือนกันนะแพนด้าคุง ไม่ต้องไปออกหรอกของ damage มูลาดอะเห็นไหมไปอีกหนึ่ง kill แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็ว่าผมจะรอดแหละ ผมจะรอด เออก็รอดจริงอ่ะเออก็ตึงเกินอ่ะ แต่โดนอะไรก็ไม่รู้ตาย โอ้เสียดายว่ะ Murad ไม่เอ้ยนาคอสไม่น่ามาเลย ตอนนี้รองเท้าเราก็จะได้2คู่แล้วนะครับ ทุกคนได้มา2คู่แล้วบอกเลยแล้วก็อย่างตึงอย่างตึงอ่ะดูแพนด้าแบบเป็นอ่หงอยไปเลยอย่างเงี้ย แบบไม่กล้ามาแบบชนลงชนเลนอ่ะดูอย่างตึงอย่างตึงเนี่ยเห็นไหม ดูดิ2-1อ่ะ2-1อ่ะยังหนีเป็นห่างจุดตูดเลย โอ้โห คิดดูดิ หนีกันหมดอ่ะ ขนาด2-1อ่ะ โอ้โห ดูทุกคน อย่างตึงอะอย่างตึงอะได้รองเท้า2คู่อะ ดีกว่าออกจอเกาะอะไรต้นเกมอีก รองเท้า ลด cooldown 2ชิ้นน่ะเอาไปออกกับได้หลายตัวเลยได้ทุกคนถ้าแบบอยากตึงอะอยากตึงตั้งแต่ต้นเกมอะ บอกได้แค่นั้นแหละมันมีตัวที่แบบเหมาะมากเลยรองเท้า2คู่อะเดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นให้ดูกันแล้วกัน เมื่อแพนด้าไม่เล่นกับเราเราก็มาเล่นเลนล่างสิครับทุกคนมากดเลนล่างต่อเลยละกันโดนแก๊กดึงไอ้เหี้ยดึงแม่นเฉยเลยพอกูอยากให้แม่นไม่แม่นพอกูไม่อยากให้แม่นให้แม่นเฉยเลย กูก็งงโดนลัดแบบงงๆอย่างว่าเนี่ยก็แก๊กก็ดูดสวยอยู่ execute ไปก็ว่าวไปหนึ่งทีเจริญแพนด้าตัดคลิปว่ะอย่างตึงอย่างตึง แพนด้าตีบ้านผมฟรีเลย โอ้โห แบบฟรีเลยนะตอนไม่อยู่บ้านนะแค่ไปช่วยล่างแป๊บเดียวเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจะตึงไปไหนอ่ะเฮ้ยแพนด้าคุงตอนนี้มีแก๊กแบบดึง number one อยู่ด้วยมึงตายแน่แพนด้ามึงบอกเลยเนี่ยแก๊กแบบดึงแม่นจัดอ่ะดูดิแล้วกูก็โดนลาคิวไงกูประมาทไง ด้วยความประมาทไง ที่จริงก็จะลาดแหละแต่โดนแก๊กลาดเพราะประมาท ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ Murad ก็แบบไม่กล้าแบบเขี่ยคลิปแล้วจังหวะเนี้ยดูดิใกล้ตายใกล้ตายดูดิใกล้ตาย โดน skill หนึ่งผมมาบอกเลย skill หนึ่งผมมาจังหวะเนี้ยแล้วก็โดนแก๊กลาดหรือเปล่ากูจำไม่ผิด อ๋อไม่ใช่ นึกว่าโดนแก๊กลาด ดูแพนด้า flicker ย่ำกระหม่อมดูไอ้เหี้ยอย่างตึงอะอย่างตึงอะแต่ก็ลาดนกไม่ได้หรอกนะหนูก็ตายเองไปดิ ตายเองไปดิ โอ้โหอย่างช้ำอ่ะอย่างช้ำอ่ะแพนด้าทำเหมือนตัวเองช้ำอ่ะแต่เงินก็สู้ไม่ได้ไง รวยคือชนะทุกอย่างในเกมนี้ถ้ารวยต้นเกมคือชนะทุกอย่างแต่ถ้า late game มาก็อย่าให้ถึงนี่ ฝีมือเราไม่สู้ก็อย่าให้ถึงแค่นั้นแหละทำตัวรวยๆเวลเยอะๆไว้แบบคนละระดับคนละชั้นกันอย่างเงี้ย เวลก็เหมือนยศนั่นแหละยิ่งเวลเยอะก็เก่งไงยศเยอะแบบออกคำสั่งโหด เงินเยอะก็แบบซื้อเลยซื้อของแบบประดับบารมีซื้ออาวุธ RPG สงครามเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อคุณมีเงิน กูพูดเรื่องอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเกมไหมเนี่ย ช่างมันช่างมัน ก็ตอนนี้ก็จะมาแบบแท็กกลางนะ มาตูเลนเหรอตูเลนที่ว่าแน่ยังโดน Murad สับเก็บหลับ ตูเลนที่ว่าแน่ยังโดน Murad สับเก็บดับเอาอย่างงี้ดีกว่า ข้างหน้านะข้างหน้า ก็ไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ยกูบอกเลย ก็ทีมเขาเริ่มเล่นแบบไม่ออกจากป้อมอะไรนะแต่แก๊กดึงแม่นนะ แต่มันเล่นไม่ออกจากป้อมเลยแบบไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ยแล้วกูตายคนเดียวหนึ่งตัวแบบเงาๆด้วย 14-1 สกอร์1คือสกอร์กูไง กูเลยแบบเจ็บใจอยู่นะ ไม่น่าโดนลุมตอนต้นเกมเลยไอ้เหี้ยเอ้ยน่าจะแบบ safe กว่านี้ safe กว่านี้ได้ก็แบบ จะสกอร์สวยแล้วเนี่ย เนี่ยเขาไม่มีอะไรทำ Murad ก็เล่นอย่างเงี้ยกลางๆเกมมา ก็เข้า skill 1ดึ๊บไปแล้วก็ skill 2แล้วก็กลับมา skill 1ดึ๊บไป skill 2กลับมาถ้ามี ulti ก็เปิดแม่งเลยแล้วก็กลับมาแล้วก็โดนแพนด้าสวนแล้วก็ตายโง่ๆอย่างเงี้ยก็เล่นได้แค่นี้ตอนเนี้ย ก็งงเหมือนกัน ก็สไตล์2แล้วดูแก๊กโอ้โหยังตึงยังตึงแก๊กอะ ก็แบบงงเหมือนกันนะ เล่นไม่ได้ รอบนี้แก๊กดูดแก๊กดูดดึงแม่นดูดแม่นแต่กูโดนหอกกระต่ายไงประเด็นอ่ะโอ้โหเฮียเอ้ยกระต่ายแม่งปลาแม่นซะด้วยแล้วกูก็ตายไง รออะไรก็ตายไง โอ้โห เอาแพนด้าสวนโอ้โหกูตายไงประเด็นน่ะ โอ้ ตาย3แล้วทุกคนเหมือนเกมจะแพ้นะ แบบก็แบบ นี่แหละเวลาเรามีอำนาจเราชอบได้ใจไงพอเรามีอำนาจเราชอบได้ใจไงส่วนใหญ่มันก็จะแพ้อย่างนี้แหละถ้ามีอำนาจเยอะอย่าคิดว่าตัวเองจะชนะตลอดเอาไว้ RW กูเห็นหลายเกมหลายตาตั้งแต่กูเล่นมาแบบเกมนงเกมนำอะไรอย่างเงี้ยไม่เคลียร์ creep ไม่ทำเลนกันไอ้เหี้ยเขาจะไปบวกแต่ป้อมเขาอย่างเดียวมึงว่าป้อมเขาตีทีละหนึ่งเหรอ เหี้ย ตียังเจ็บอะป้อมอะแล้วมึงคิดว่า damage เขาแบบถึงจะเบาแต่ป้อมมันแรงนะเว้ยเราก็โดน shutdown เงินมันก็พุ่งไง แล้วก็พากูแพ้ไงกูสัตว์ตั้งใจเคลียร์โค้งเคลียร์ creep ก็แพ้เหมือนเดิมไง โอ้โหอยากจะฝากถึงไอ้พวกเล่น แบบไม่คิดอ่ะ คิดก็ได้บางทีอ่ะแบบเขามันอยู่ในป้อมก็เอา object ดันช่วยแทงป้อมช่วย ไม่ใช่คิดจะบวกอย่างเดียวเลยโอ้โห เนี่ยเหมือนคีล่าตอนนี้เห็นไหมเอาของให้แล้วมึงดูเลนกลางนี่เขาทำอะไรกัน บวกบวกบวกอย่างเดียวคลิปอื่นไม่เคลียร์มันแล้ว มันหน้ามันไส้ซะเหลือเกิน ไอเราก็ทำคลิปล่างดันป้อมจนสุดนะแต่โดนหอกกระต่ายกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหอกกระต่ายมึงแม่นเกินไปแล้วเนี่ยหอกกระต่ายเนี่ยไอ้สัตว์ แล้วดูดแม่นด้วยแก๊กไอ้เหี้ยพอกูตายดูดแม่นเลยพอกูไม่ตายไอ้เหี้ยดูดไม่โดน กูละงง แต่ก็อยากรู้ว่า carry มึงทำไมไม่ดันป้อมแบบดันป้อมทำไมมึงต้องไปออกันอยู่กลางวะกูก็ไม่เข้าใจแก๊กก็ดึงแม่นนะแต่แบบ ต้องเวลาขายรองเท้าแล้วรองเท้าสุดที่รักของฉันก็ถึงเวลาต้อง ขายมันแล้วนะทุกคนก็เรียกอยู่กำลังนับ cooldown อยู่กูโง่ไงกูแบบคิดเลขช้าไงนับ cooldown อยู่ว่ามันพอไหมพอปุ๊บกูก็ขายปั๊บเลยเพราะว่า Murad ต้องเล่นแบบ cooldown 40% อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะโหดไง ถ้าใครแบบไก่ๆกากๆก็จะไม่รู้หรอกว่า Murad มันมี skill หนึ่งที่แบบช่วยแบบไม่ต้องตี creep อะ ช่วยแบบไม่ต้องตี creep ถ้าคนฉลาดหน่อยเขาจะเล่นสาย 40% ไงมันเลยดูโหดไงที่จริงกูเล่น Murad ไม่ช่ำด้วยซ้ำกูเล่น Murad ไม่เป็นเลยด้วยซ้ำแต่หยิบมา act ไงเห็นไหมเปิด ulti แล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ Murad มันแบบมันเล่นง่ายอะไม่เหมือนแต่ก่อนไงถ้าเป็นแต่ก่อนนะกูบอกเลยกูตายยับไม่ได้ Murad ไม่ได้เปิด ulti สักรอบกูบอกเลย มันเล่นยากมากเลย Murad แต่ก่อนแต่ Murad เดี๋ยวนี้มันเล่นง่ายแค่ ลด cooldown ช่วยก็จบแล้วแค่นั้นแหละเนี่ยก็ออกอุ่นอัวกันอยู่กลางเห็นไหมก็เป็นอย่างนี้กันซะตลอดแหละก็ execute กูก็มีไงกูเลยแบบตึงไง แล้วก็บอกว่าโจมตีป้อมศัตรูไอ้เหี้ยแล้วไม่แทงให้กูคลิปอยู่ไหนนาคอสก็จะล้วงเนี่ย แก๊กดึงแม่นด้วยจังหวะเนี้ยกูจำไม่ผิดอะดึงแม่นเลยเห็นไหมแพนด้าเข้ามาตายโง่ ตูเลนก็แบบเหมือนไม่มี damage เอ้ยนาคอสนาคอสนะนาคอสนะทุกคนนาคอสหลังนะแต่ไม่สนใจไงไม่มีใครสนใจไงก็กดไอ้ทำให้มันหนืดกูก็ได้ kill ไป1 kill ไงจังหวะเนี้ยกูว่าจบได้แล้วแหละถ้ากูจำไม่ผิดตอนเนี้ยกูต้องจบแล้วแหละแต่ไม่รู้ไงยืน warp กลับบ้านก็กลับก็ได้ไม่เป็นไรโดนหอกอีกแล้วเนี่ย หอกกระต่ายมันติดเว้ยแม่นเฉยไอ้สัตว์เอ้ยแก๊กลาดกู ต้องกลับบ้านทุกคนต้องกลับบ้านไม่กลับอยู่ไม่ได้ รอบนี้เราต้องจบบ้านมันได้แล้วแหละทุกคนดู step การเล่น Murad ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับเงาปึ๊บมันจะได้มา2 stack ใช่ไหมแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าเลยจึ๊บจึ๊บได้2 stack ใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่มันหลุดกูโลกไกลกูโลกไงก็ปึ๊บปึ๊บนายเห็นไหมไม่ต้องตี creep เลยเปิดตีโอ้โห เฮียเล่นอย่างง่ายอ่ะทุกคนเล่นอย่างง่ายนะครับ ก็แบบฝากถึงสำหรับคนโง่ที่แบบเล่น Murad โง่ๆเอ้ยไม่สิ Murad ใช่แล้วเล่น Murad แบบไม่เป็นนะก็เอา cooldown ลด 40% ไปใช้ได้แล้วเผื่อมึงจะเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกูไง กูก็เล่นโง่ๆอ่ะดูดิเห็นไหมไม่ต้องเอามาหรอก buff ไอ้ flicker มันโยกได้อยู่แล้ว Murad อ่ะมึงเอา execute มาห้าม ulti มึงสับไม่ตายมึงก็กด execute ไปเผื่อเลย ก็มีแค่นั้นแหละอ่ะกูตายเนี่ยจังหวะเนี้ยกูบอกแล้วกูก็เล่นโง่ไม่ได้หลบพิ้วอะไรเหมือนคนอื่นเขาหรอกแต่ก็ชนะได้แล้วแบบ ก็ทีแรกก็นึกว่าแก๊กจะได้ MVP ซะแล้วแต่ดูนะ กูแบบตะลึงตึงตังเหมือนกันเนี่ยโอ้โหแบบ ตะลึงตึงตังอ่ะ ดูตะลึงแค่ไหนกดต่อไป MVP แดงไอสัตว์เอ้ยกูเล่น Murad ได้ MVP แดง เฮ้ยเป็นตาแรกถ้ากูไม่ได้แบกไก่กูก็ไม่ได้ MVP ม่วงหรอกก็คลิปนี้ก็ จบแล้วอ่ะไม่มีอะไรพากแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามและกดหัวใจกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเหมียวเหมียวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Salmon คุงด้วยบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันคลิปใหม่